ใช้ปากกาแล้วเนาะหยุดแล้วจะโยโย่ไหมใช้ปากกาแล้วนานแค่ไหนจะเห็นผลนะคะความเห็นผลของการใช้ปากกานะคะบางคนก็จะแต่ละคนไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับว่าอย่างที่บอกเลยว่าหลักการของเขาคือเขาช่วยควบคุมการกินใช่ไหมคะถ้าตั้งต้นคนที่ใช้ปากกานี้นะคะเป็นคนกินปริมาณเยอะมากๆเลยเมื่อเราไปตัดวงจรกินอันนี้ได้การกินลดลงอย่างรวดเร็วอันนี้ค่ะเขาจะเห็นผลเรื่องของน้ำหนักที่ลดลงอย่างรวดเร็วในช่วงแรก ที่บอกว่าในช่วงแรกเพราะว่า ช่วงแรกเนี่ยน้ำหนักที่ลดลงในสัปดาห์ 1-2 สัปดาห์แรกเนี่ยยังไม่ใช่การเผาผลาญพลังงานที่มันค้างในร่างกายนะคะมันคือการที่เราหยุดการกินลดปริมาณอาหารเข้าไปในร่างกายน้ำหนักที่หายไปคือน้ำหนักของอาหารที่ไม่ได้เอาเข้าไปเพิ่มขึ้นเยอะมากเนาะหลัง2สัปดาห์ไปแล้วที่ร่างกายเริ่มเอาพลังงานที่ส่วนเกินไปเผาผลาญเพราะฉะนั้นการที่จะเห็นน้ำหนักที่เป็นน้ำหนักของเราอะค่ะจริงๆที่เผาผลาญพลังงานส่วนเกินจริงๆเนี่ยหลัง2สัปดาห์ แล้วก็รูปร่างที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยจะประมาณ2สัปดาห์ไปแล้วเนาะและเมื่อหยุดยาตัวนี้ไม่เกิดโยโย่แน่นอนนะคะแต่ว่าต้องอยู่ในข้อแม้ว่าเราต้องคุมพฤติกรรมการกินของเราได้แล้วจริงๆถึงหยุดยาข้อมูลการศึกษาปัจจุบันนะคะพบว่าจริงๆยาตัวนี้เขาทำการศึกษาทั่วทั้งโลกเลยนะคะว่ามันสามารถที่จะควบคุมพฤติกรรมการกินของเราได้แบบถาวรเลยแต่ว่าต้องใช้ยาต่อเนื่องกันอย่างน้อย3เดือนขึ้นไปบางคนอาจจะถึง6เดือนเนาะสามารถที่จะแบบตัดวงจรการกินที่ไม่ดีเป็นพฤติกรรมการกินที่ไม่ดีได้เป็นการปรับพฤติกรรมถาวรได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราปรับพฤติกรรมเราถาวรได้แล้วการหยุดยาก็ไม่ใช่ปัญหาที่เราจะต้องกังวลว่ามันจะเกิดโยโย่หรือกลับมาอ้วนเยอะใหม่ค่ะ เนาะได้รู้จักปากกากันแล้วเป็นยังไงบ้างสนใจยังไงก็เข้ามาสอบถามกันดีกว่าเนาะมาคุยกันได้ใครอยากได้ข้อมูลอะไรบ้าง